252
252 หน้าหงอย
830
830 ถืกรางวัลสองตัว
ค่ะแม่
พี่น้องต่อไปจะมาตรวจเลขอันอื่นว่าจะได้บอนะคะ หน้าเก่าอยู่บ่อีนิวตัน
หน้าที่สุด
049
049
144
144 หน้าหงอย
173
173
551
551 หน้าหงอย
334
334
252
252 หน้าหงอย
339
339
452
452 หน้าหงอย
495 053
95053 หงอย
121754
หน้า
397264
7264 ไปค่ะ
449664
449664 ไปค่ะ
457563
457563
เออ
ไปค่ะ
ยังไม่มีถูกเลย 760934
เก้าเก้ายังค่ะแม่
934
934 ไปค่ะ
487
487
633
633 ไปค่ะ
827134
827134 ไปค่ะ
648835
835 ไปค่ะ
044036
44036 ไปค่ะ
692436
436 ไปค่ะ
000738
38 นี่ยังอีกตัวหนึ่ง 03 ตัวบ่
แมน
0 ไปค่ะ
110539
110539 ไปค่ะ
432041
432041 ไปค่ะ
798743
ไปค่ะ
930445
930445 โอ้ย ไปค่ะ
788596
ยังก่อนเมีย
พอแล้ว
788596
ไปค่ะ
252170
ไปค่ะ
727
727
803
803
ไปค่ะ
ไปค่ะ
913830
913 8อะไรนะก็
830
830ถือรางวัลสองตัว
อันนี้ล่ะถือกันว่าสองต่อ
เอฟกีดหรอบอเอฟกีดหรอบออ้า
พูดแล้วตอนนี้
ว ถึงแล้วค่ะสองตัวท้ายนะคะ
เบิดละ สิเบิดละมาย่าอยู่
738
738
649
649
769 147
769 147ไปค่ะ
992 746
9 9 9 9 2 7 4 6
924 845
9 2 4 8 4 5ไปค่ะ
306 645
306 645ไปค่ะ
ไปค่ะ
021 100
ไป 100ไปค่ะ
539 428
539ยังก็
428
428
428
ไปค่ะ
170 026
0
026
ไปค่ะ
บ่ถือจักเทื่อ960
960
074
074ไปค่ะรางวัลที่หนึ่ง
ไปค่ะ
818
818
182
182คือบูดดูแถ
347 488
3 4 ไปค่ะ
886 109
ไปค่ะ
463 690
463ยังก็
690
690
690ไปค่ะ
728 390
728 390ไปค่ะ
672 893
2 8 9 3ไปค่ะ
055 401
401ไปค่ะ
862 025สิเบิร์ดแล้วได้ดี
ไป 862 025ไปค่ะ
ไปค่ะ
207 0726
ยังก่อน
207
207 026
ไปค่ะ
ไป
มันได้ถืออันสุดท้ายเพื่อหูอยู่
อันสุดท้ายแล้วได้นี่547
5 4 7
772
7 7
น่าเสียดาย
เบิร์ดละค่าเบิร์ดถือค่าถือใบสองถือสองใบ
อีเรื่องสั่นขึ้นหนานิ่งครับเนี่ย
30นั่นน่ะข้างหน้าเป็นอะไร
ข้างหน้ามันเป็น
ที่สาม
9
72อ๋อมันไม่ถูกเลขข้างหน้ามันไม่ถูก มันเป็น2 หา 2ไม่โดนค่ะ
อีนิวตันตรวจผิดหรือเปล่าตรวจวันที่ผิดหรือเปล่า
ได้สองใบพี่น้องได้เลขท้ายสองใบ ก็ถือว่ายังได้อยู่นะคะ
บอแม่
แม่อีนิวตันมันเขียนวันที่ผิดหรือเปล่า
บอแม่ค่ะ16 มิถุนา
<laughs>
บอแม่ถือลางลูกถือบนค่ะ
แต่ยังว่าได้อยู่แต่ว่า72นี่หลายใบแห้งแต่ว่ามันบ่รางวัลข้างเคียงกับใกล้เกียบได้พี่น้องขา นี่ล่ะซื้อมันบ่ได้ถือง่ายๆเด้แฮงมานั่งรุ่นหนังสือเขาแฮงสิหัวใจวาย
เศร้ารู้กันนะเศร้ารู้กัน
รอบหน้านี่บ่รุ่น
เราหนาบอลลูนค่ะ
บ่ถือดอกรอบหน้า
เราหนาโซไม่ข่อยเลยอุ๊ย
นะคะ ก็
คนที่ถือคนถือเหรียญมาอีกแล้วแม่30
ถือว่าได้อยู่นะคะ ได้2ใบ แต่ก็ซื้อหลายบ่ได้ฮอดทึนดอกพี่น้อง แต่ก็เหมาซอยเพิ่นซื่อๆบ่เป็นอย่างนะคะ เพราะว่ารอบก่อนก็ช่วยคนนี้แหละ ก็เราก็ยังได้อยู่ โอเค พี่น้องคะนี่ล่ะซื้อ ลอตเตอรี่ก็บ่ได้ถือง่ายๆนะคะ เรื่อยแล้วถือได้
เปลี่ยนแล้วถือเลข
ถือเลข
ไม่แพ้วผ้าพร้อมแน่นอน
30 โดย
อ่ะ ไม่แพ้ว
อุ๊ย สวยมาก
ก็มีหลอดเป็นคนเอามาให้
อุ๊ยบอสแพรสวัสดีค่ะ
เอาเลี้ยงน้ำหมูแดงก็จะมาถือเลข
ไปเถอะอีลุยกูมากินน้ำจ้ะนี่
มึงค่ะ 30มึงถือค่ะ
30มันอาศัยกูสิซื้ออยู่ใส่
อีนิวา
เจ้าว่าจะ
มันเป็นบ้า
ว่าแมน
กูห้องกูบอกว่า กูส่งเลขว่าท่านกูบ่ได้เสียเงินกูซื้อหาอัน571กูก็บอกมึงอยู่เดี๋ยวกูซื้อ 571
คือว่าอีเม่ถือ
ก็ห้องกล้าบอกพี่หมี พี่หมีออก30บอกเย่เย่บ่ถือค่าบ่ก็บ่ได้เสียเงินเดี๋ยวส่งเลขว่าท่านกูอยากมันออก7117ก็เลยจะมากินน้ำคุณยุ้ยนะคะขอบคุณคุณยุ้ยมากๆค่ะ
ไม่ได้ว่าจะเลี้ยงค่ะ
กินน้ำเปล่าไปก่อนนะคะ
บ่เรียกเรื่องซื้อแล้ว อีห่าน่ะก็ถือเรื่องนั้น72 50 บาทคุณ
แม่กับลูกเขาก็ถึงน้ำกันตัว
เออขอบคุณหลายๆที่เรื่องน้ำแม่
<laughs> นั่นกินข้าวขอดไปก่อนน้ำลิ้นจี
นะอีจัง นี่ลุย ดวงเฮงมากสองงวดแล้วขอบอกเลยว่ามูคอยนั่นมันทั้งสวยนิสัยดีน่ารักเดี๋ยวนี้ยิ่งแบบว่าบ้องแบว
ตอแหลค่ะ
ทำอะไรก็มาหาค่าขึ้น
ตอแหลค่ะ
บัตรเทือนนี่ยิ่งแบบว่า
ว่าฝาแฝดแล้วผม
ถ้าเกิดว่าเลี้ยงนะ
ไม่ได้ทุนค่ะ
ใส่ชุดบอร์ดให้จะเดี๋ยวจะมาคือบอร์ดให้
บ่ได้ทุนค่ะ
จะว่าไม่ได้ทุน
บ่ได้ทุน
ซื้อลอตเตอรี่มาเจ้าบาท
หมื่น
หมื่น
หมื่นกว่า
ถึงเจ้าใบ
สองใบ
สองใบ
แต่ใครก็ว่าถือจีดอก
เออไก่ยังกหมายถึงว่าคือรอบนี้น่ะน้องก็แบบยายเสียก็เลยแบบส่งมาเลยกับคือเก่าน่ะล่ะเพราะว่ารอบก่อนนี่เพิ่นป่วยหนักแม่นบ่รอบนี้ก็เสียแล้วก็เลยส่งมาตรวจหมดแล้วไม่ถูกค่ะถูกแค่นี้ก็ยังดีกว่าว่าเฮาบ่ถูกนะคะก็ยังมีดวงนะ
ตรวจเบิร์ทุใบแล้วบ่เนี่ย แมน ก็แสดงว่าอุ้ยแต่พอนี้มีผู้เสียสวย